ที่ทำคอร์สออนไลน์ในการสอนใช้เครื่องมือต่างๆ เช่น สอนใช้ Canva ในมือถือ หรือว่าสอนการตัดต่อในมือถือ เช่นพวก Capcut วี แอล โอ นะคะ จริงๆแล้วเราสามารถที่จะมาทำตัวของคอร์สออนไลน์นะคะ ประกอบเนี่ยใน Canva ได้ค่ะ สังเกตไหมคะ เมื่อเราดูที่หน้านี้ที่ครูจิ๊บทำเนาะ อันนี้คือคอร์ส Canva มือโปรนะคะ แล้วครูจิ๊บสอนเรื่องของการใช้ตัวของ Canva เนี่ยในมือถือค่ะ ดูหน้าจอว่าหน้าจอของ Canva ที่เวลาปรากฏในมือถือมีอะไรบ้าง ครูจิ๊บก็มาใช้กรอบที่อยู่ใน Canva เป็นการใช้กรอบในการสอนนะ เราดูนะ อ่า เดี๋ยวพาไปดู นี่นะคะ เห็นไหมคะว่าครูจิ๊บทำใน Canva หมดเลยค่ะ แล้วก็จากนั้นก็ดาวน์โหลดนะคะ เป็น JPEG เพื่อไปตัดต่อใน Capcut อีกทีนึงนะคะ ไม่ยากเลยทุกอย่างเนี่ยเห็นไหมสีเสื้อโลโก้นะคะ ตัวของเอ่อรูปโทรศัพท์มือถือเนาะเพื่อที่จะใส่นะคะ บทเรียนของเราลงไปนะ หรือแม้แต่ตัวโปสเตอร์คอร์สก็ทำใน Canva หมดเลยนะคะ สังเกตค่ะว่าการใช้ใน Canva เนี่ยมันทำให้เราทำงานค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็ลดการใช้เวลาด้วยนะคะ อย่างตัวของเฟรมโทรศัพท์นะคะเนี่ยครูก็มาหาคำว่า mobile frame นะคะ แล้วก็คลิกไปที่ photo หรือว่านะคะบางคนก็อาจจะใช้ตัวของกรอบรูปก็ได้นะคะ ถ้าเราใช้กรอบรูปเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะดึงนะคะ ในส่วนของเขาเรียกว่าวิดีโอเนี่ยเข้าไปได้เลยเนาะเดี๋ยวครูจิ๊บจะหากรอบโทรศัพท์เว้ยอันนี้สวยอันนี้สวยอันนี้สวยเดี๋ยวนะอ๋ออันนี้เป็นภาพนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้ได้นะคะ หรืออย่างที่ตัวครูจิ๊บใช้ครูจิ๊บใช้ตัวไหนครูจิ๊บใช้ ประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะไหมแล้วก็ขยายออกเนาะนี่ไหมขยายออกเสร็จแล้วทำยังไงใช้ยังไงใช่ไหมคะ มีคำถามเนาะแต่เดี๋ยวขอพาไปดูตัวของเอ่อกราฟิกก่อนนะคะ นี่กราฟิกนะคะ แบบนี้นะคะ หรือถ้าจะออก็ได้ค่ะ ดูออก็ได้แล้วก็จะเห็นหมดเลยว่าเราอยากได้เฟรมไหมถ้าได้เฟรม ข้อแตกต่างของเฟรมนะคะ กับตัวของเอ่อรูปนะคะที่ครูจิ๊บเลือกมาเนี่ยถ้าเป็นเฟรมเนี่ยมันจะสามารถดึงนะคะ ตัววิดีโอที่เราใช้สอนเนาะเข้ามาได้เลยเดี๋ยวครูจิ๊บดึงให้ดู นะคะ ตัวนี้นะเป็นวิดีโอที่ครูจิ๊บเนี่ยอัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมมันดึงได้เลยนะคะ แต่ครูจิ๊บไม่ได้ใช้ตัวนี้อันเนื่องมาจากว่าฟีเจอร์ข้างล่างมันหายนะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้ก็สวยดีก็เลยเลือกใช้ตัวนี้มากกว่า ถ้าเป็นตัวนี้ครูจิ๊บต้องนี่ครูจิ๊บทำแบบนี้เดี๋ยวนะ ลบก่อน ครูจิ๊บต้องทำอย่างนี้นะคะ แล้วก็
ตึ๊
ลบ
ดตึ๊ดตึ๊ด
อ่าอันนี้เป็นวิดีโอที่ตั้งไว้เนาะที่แบบ
เดี๋ยวขอ record เสียงตรง
เป็นวิดีโอที่อัดเสียงนะคะ แล้วก็เอามาสอนเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ย่อนะคะ เมื่อเราย่อเสร็จแล้วเห็นไหมมันอาจจะไม่ได้เข้ากรอบพอดีค่ะ แต่ว่าการใช้กรอบโทรศัพท์สีเงินนะคะเฟรมโทรศัพท์สีเงินก็ดูสวยดีแล้วก็ดูคลาสสิกด้วยก็เลยชอบตัวนี้นะคะ แล้ววิธีการในการตัดต่อเนาะครูจิ๊บก็สามารถที่จะมาตัดต่อใน Capcut ได้เลยนะคะ ไม่ยากเลย ตัดต่อแบบไหนเดี๋ยวให้ดู Capcut นะ อ่า นี่คือ Capcut ที่เปิดออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเราอยากจะตัดต่อนะคะอ่าดูครูจิ๊บให้ดูตัวอย่างนะ ก็คือนี้ค่ะ ที่ครูจิ๊บตัดต่อ ครูจิ๊บก็ใช้ตัวของ background นะคะ ที่ดาวน์โหลดมาจาก Canva นะคะ ก็คือตัวของมือถือ แล้วก็ครูจิ๊บก็เนี่ยค่ะ เอาวิดีโอมาแปะ <laughs> ใช่ไหมนี่นะอ่าเอาวิดีโอมาแปะนะคะ จากนั้นก็ตัดต่อนะคะ แล้วก็ง่ายๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการใส่เสียงนะคะ การเพิ่มในส่วนของภาพซ้อน มือถือนี่จะเป็นอ่าวิดีโอจะเป็นภาพซ้อน มือรูปของ background ก็จะอยู่ด้านบน เห็นไหมคะ จะอยู่ด้านหลังด้านหลังไม่ใช่ด้านบน ก็คือตัวเนี้ยเป็น background นะคะ ตัวเนี้ยก็จะเป็นวิดีโอที่เราเอามาตัดต่อเนาะ แล้วก็เราอยากเพิ่มเสียงอะไรนะคะ แล้วก็ไปที่เสียงแบบนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มได้เลยไหมไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูแบบนี้ <laughs> อ้าวลืมลืมครูชิปครูชาร์จแบตอยู่นะคะ แล้วก็มันก็กลับหัวนิดนึงให้ดูแบบนี้แล้วกัน
กับคอร์ส แคนวา มือโปรนะคะ ตอนนี้ครูจิ๊บได้เปิดหน้ามือถือขึ้นมาแล้วค่ะ แล้วก็
อ่าใครที่อยากทำคลิปนะคะ ง่ายๆเห็นไหมเราทำให้สวยงามใน Canva เพราะ Canva มันเล่นได้เยอะนะคะ แล้วเราเนี่ยก็มาตัดต่อใน Capcut เพราะ Capcut เนี่ยจุดเด่นของเขาคือการตัดต่อง่ายค่ะ Canva เวลาตัดต่อมันจะหน่วงหน่อยนะ ก็ครูชอบเอามาตัดต่อใน Capcut มากกว่า เพราะว่ามันยาวบทเรียนของครูมันจะยาวนะคะ เช่นแบบครึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาทีอะไรประมาณนั้นเนาะอ่ะนี่คือวิธีการในการใช้ Canva อีกรูปแบบหนึ่งสำหรับใครที่อาจจะยังไม่รู้หรือว่าอาจจะยังประยุกต์ใช้ไม่เป็นวันนี้ก็มาสอนกันนะคะ กับครูจิ๊บ Yimwhan Studio ค่ะ